โครงการรถไฟความเร็วสูง Bangkok–Nakhon Ratchasima สองพันยี่สิบหก คือก้าวสำคัญของประเทศไทยในการยกระดับระบบขนส่งทางรางให้เข้าสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง รถไฟขบวนนี้ไม่ใช่เพียงแค่พาหนะสำหรับการเดินทางระหว่างเมือง แต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความมุ่งมั่นของไทยในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัยระดับโลก เส้นทางนี้เชื่อมระหว่างกรุงเทพมหานคร และนครราชสีมาด้วยระยะทางกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และใช้เวลาการเดินทางเพียงไม่กี่ชั่วโมงจากเมืองหลวงสู่หัวใจของภาคอีสาน ด้านหน้าของ Bangkok Nakhon Ratchasima สองพันยี่สิบหก เป็นหนึ่งในจุดเด่นที่สะท้อนถึงการออกแบบระดับสากล หัวรถถูกพัฒนาจากเทคโนโลยี ซี อาร์ สามศูนย์ศูนย์ เอ เอฟ ที่มีความลู่ลมแบบแอโรไดนามิกลดแรงต้านอากาศและเพิ่มประสิทธิภาพด้านความเร็วสูงสุดถึง สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงตัวถังสีขาวสะอาดตาตัดด้วยเส้นสายสีแดงเงาเป็นเอกลักษณ์ สัญลักษณ์ธงชาติไทยที่ติดบริเวณหัวรถสะท้อนถึงความภาคภูมิใจในความเป็นชาติ ระบบไฟหน้าเลดอัจฉริยะสามารถปรับมุมและความสว่างได้ตามสภาพเส้นทาง เพื่อความปลอดภัยสูงสุดในทุกช่วงเวลา เสียงการเคลื่อนที่ของล้อบนรางถูกออกแบบให้เงียบที่สุด เพื่อลดมลพิษทางเสียงและเพิ่มความสบายให้ผู้โดยสาร เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในขบวนรถจะพบกับโลกแห่งเทคโนโลยีที่ผสมผสานความอบอุ่นแบบไทยไว้ได้อย่างลงตัว ภายในแบ่งเป็นหลายโซนไม่ว่าจะเป็นชั้นมาตรฐานชั้นธุรกิจหรือโซนพรีเมียมสุดหรูที่ตกแต่งด้วยวัสดุระดับสูง เช่นหนังแท้ผ้าไหมไทยและไฟเลดแบบปรับอารมณ์ได้ตามช่วงเวลาที่นั่งทุกที่มาพร้อมระบบควบคุมส่วนตัว หน้าจอสัมผัสความละเอียดสูง Wi-Fi ความเร็วสูงและพอร์ตชาร์จไฟฟ้าแบบครบวงจรระบบปรับอุณหภูมิอัตโนมัติช่วยให้ภายในเย็นสบายแม้ภายนอกร้อนจัด ส่วนพื้นที่คาเฟ่และมุมพักผ่อนถูกออกแบบให้กว้างขวาง เพื่อให้ผู้โดยสารได้เพลิดเพลินกับวิวของธรรมชาติระหว่างทางอย่างเต็มที่ ระบบความปลอดภัยของรถไฟนี้ถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของประเทศไทย เพราะได้ติดตั้งเซ็นเซอร์อัจฉริยะกว่าพันจุดทั่วทั้งขบวนรถ ทำหน้าที่ตรวจจับแรงสั่นสะเทือน ความร้อนและแรงดันในแต่ละส่วนแบบเรียลไทม์ ระบบเบรกแม่เหล็กไฟฟ้าทำงานร่วมกับระบบ เอ ไอ ที่ช่วยคำนวณระยะหยุดอย่างแม่นยำ พร้อมระบบควบคุมอัตโนมัติที่ตรวจสอบเส้นทางและความเร็วตลอดเวลา เพื่อให้การเดินทางทุกเที่ยวปลอดภัยสูงสุด ระบบสื่อสารระหว่างสถานีและศูนย์ควบคุมยังใช้เทคโนโลยี ห้าจี เพื่อให้ข้อมูลเคลื่อนไหวของขบวนรถถูกส่งและวิเคราะห์อย่างต่อเนื่อง เมื่อมองจากด้านหลังรถไฟ Bangkok–Nakhon Ratchasima สองพันยี่สิบหก ยังคงความสง่างามและทรงพลังเช่นเดิม ตัวถังท้ายโค้งมนติดตั้งไฟท้ายเลดสีแดงสดพร้อมระบบสะท้อนแสงที่ช่วยให้รถไฟขบวนอื่นมองเห็นได้ชัดในระยะไกล ทางเดินหลังขบวนเชื่อมต่อกับส่วนบำรุงรักษาที่ออกแบบให้เงียบ ลดแรงสั่นสะเทือนขณะเบรกหรือเปลี่ยนทิศทาง ระบบระบายอากาศและเสียงทำงานร่วมกันอย่างสมดุล ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกถึงความเงียบสงบในทุกการเดินทาง สิ่งที่ทำให้โครงการนี้พิเศษไม่ใช่เพียงเทคโนโลยีหรือความเร็ว แต่คือผลกระทบเชิงบวกต่อประเทศ เส้นทางกรุงเทพมหานครนครราชสีมาจะกลายเป็นหัวใจของเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมต่อทุกภูมิภาคของไทย ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคใต้การเดินทางระหว่างเมืองจะใช้เวลาน้อยลง ประชาชนสามารถทำงานท่องเที่ยวหรือค้าขายได้สะดวกขึ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นจะเติบโตและคุณภาพชีวิตของคนไทยจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในภาพรวม Bangkok Nakhon Ratchasima สองพันยี่สิบหก คือสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นใหม่ของประเทศ ระบบรางที่สะอาดเงียบรวดเร็วและปลอดภัยจะกลายเป็นรากฐานสำคัญของอนาคตประเทศไทยที่ยั่งยืน การออกแบบที่ผสมผสานความทันสมัยกับอัตลักษณ์แบบไทย คือสิ่งที่ทำให้รถไฟขบวนนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่เป็นผลงานสิ่งที่เคลื่อนไหวได้ เป็นตัวแทนของความภูมิใจและความฝันของคนไทยทั้งชาติที่กำลังกลายเป็นจริง